หลังนี้เห็นดินอยู่ครับว่างั้น เนี่ย โอ้ตัวงามครับตัวงาม โอ้นี่ครับเดี๋ยวขึ้นมา โอ้ หลังนี้ครับ เบ็ดโกงโกงนงเลยครับเนี่ย โอ้ ดินแห้งครับดินแห้ง โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่บน ตัวใหญ่เลยครับผม หลังนี้มีอาการครับเนี่ย ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ เป็นปลา คอครับเนี่ยปลาคอ ครับหลังนี้ครับนี่เห็นหัวอยู่ครับนี่ โอ้ย แบบนี้ต้องจับตัวปลาเลยครับนี่ เนี่ยโอ้ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับ เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ดครับมาหาอยู่หากินมื้อนี้เอาเบ็ดมา70หลังครับ มาบ่หลายเจ้าสิใส่เหมือดบ่เหมือดเพราะว่าน้ำมันก็ขอนลงแล้วครับ มาหมายเก่าครับมาหมายทงหน้า ของพี่น้องคือเก่าน่ะครับ ขออนุญาตเพิ่นแล้ว <laughs> เพิ่นบอกว่ามา ใส่ลองเมืองกันนะ เงี้ยสิใส่มื้อนี้คือเงี้ยใส่เดือนแล้วครับเด้อ ใส่เดือนครับใส่เดือน เงี้ยขี่เดือนบ้านเฮานี่แหละ <laughs> นี่ครับ เอา เงี้ยขี่เดือน <coughs> เอามาหอนหมองใส่ก็ สิใส่เลยล่ะครับบัดนี้ ก่อนสิติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมไอ้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจของนั้นน้องให้ครับขอบคุณครับ เอา มาเริ่มกันเลยครับบัดนี้ หลังแรกเลย <coughs> ครับหลังแรกแห่งหมานครับ ใส่นี่แหละครับ เนี่ยขี่เดียนครับ เนี่ยตั้งหัวมัน ใส่ไว้นี่แหละครับ หลังแรกแหกหมาน เรียบร้อยครับ หลังที่สองครับ หลังที่สอง นี่ครับ ใส่นี่แหละครับ ที่สอง ต่อไปหลังที่สามก็ต่อกันไปนะครับ ครับ หลังต่อไปก็สิใส่ไปพุ้นละครับ ใส่ไปพุ้นทางโคกใหม่พุ้นละ เราก็สิเกี่ยวลงมานี่ครับ สิไปใส่ไฮ่นาหลังไอ้คอกงัวนี่แหละครับ ใส่ไปพุ้น ใส่ไปทางติดถนนพุ้นละครับ เอา ใส่ให้เบิ่งสามหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นนำกันบัดนั้น เดี๋ยวขอใส่ให้แล้วก่อนเด้อครับเด้อ จังมาติดตามนำกันครับบัด เวลาทุ่มกว่าๆ ครับ เกือบสิ 2 ทุ่ม มายามเบ็ดรอบแรกครับ เบิ่งหลังแรกกันนั่นนี่ โอ้ย เหยื่อหมดครับ <laughs> เหยื่อหมด เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ โอ้ เหยื่อขี้ไก่เดือนเด้อครับมื้อนี้ เหยื่อไส้เดือน เนี่ย เอา ใส่ไว้เลยเอา มาลุ้นกันต่อครับ หลังที่สองเป็นยังไงนี่ หลังที่สอง หลังที่สอง เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเงียกันครับเอา เปลี่ยนเงียเลยสิยามไปเรื่อยมีแต้มมีโตสิไทยเมืองนะครับเด้อ เอามาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน มาแล้วครับเนี่ย กินอยู่ครับนี่ โอ้โหปลาข้อน้อย ฮะ ปลาข้อน้อยครับ ข้อน้อยเขา นี่มา เก็บเลยครับ เล่นบ่กินเนึกถือว่าเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องใส่วิธีปลดแบบใหม่ครับ เนี่ยสอดออกทางนี้เลย สอดออกทางเหงือก มา เบ็ดแล้วก็ กดเบ็ดขึ้น กดเบ็ดขึ้นก็ออกพอดีครับเนี่ยตอดออกสิ ครับเอา เนี่ย เอาเดี๋ยวสิใส่เงี้ยไว้ครับบัดนี้ ใส่เงี้ยไว้ หลังนี้เห็นดินอยู่ครับว่างั้น เนี่ย โอ้ตัวงามครับตัวงามโอ้นี่ครับเดี๋ยวขึ้นมา โอ้ เนี่ย โอ้ ตัวงามตัวงามครับ โอ้ โอ้ครับ ตัวบกใหญ่เลยครับเนี่ย ตัวใหญ่ตัวงาม โอ้ กินเลิกแต่เนี่ย กินเลิกกินเลิกเดี๋ยว กินเลิกแบบนี้ ตัดเข้าเลยครับ ตัดเข้าปึ๊บเรียบร้อยครับ เอามานี่สิผูกเบ็ดแล้วก็ ยักไม้ไว้ครับเอา หลังนี้ครับ เบ็ดโค้งโค้งงงเลยครับเนี่ย ดิ้นแห้งครับดิ้นแห้ง โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่บน ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลย เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ทุลักทุเลจังน้อยครับ มันอยู่บ่ นี่โอ้ ตัวบอกใหญ่ครับ เนี่ย โอ้ โอ้ 7-8 ขีดครับตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ เอาดิเก็บเลยนะครับเด้อ โอ้ ตัวใหญ่ กินเลือกพร้อมมั้เนี่ย โอ้กินเลือกพร้อมครับ แบบนี้ต้องตัดเร็วๆสิผูกเบ็ดไม้ครับบัดนี้ สิผูกเบ็ดไม้แล้วก็ ใส่เงี้ยไว้ครับเอาโอเค เก็บแล้วครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ดึงอยู่โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย โอ้ นั่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งมารออยู่ <laughs> โอ้เดี๋ยวปลดเอาเลยครับ เดี๋ยวปลดเอาดิใส่เงี้ยไว้ครับ ใส่เงี้ยอีกครับ ใส่เงี้ยไว้ มาอีกแล้วครับเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับเนี่ย โอ้ยติดยา นี่ครับ ปลาขอน้อย โอ้ย นี่ เอาไปที่ปวดเลยนะครับเด้อ ปลาขอน้อย เอาเก็บเล็กผสมน้อยแล้วครับบัดนี้เอา เดี๋ยวเก็บเลยครับเด้อ หลังนี้ดึงอยู่ครับว่าหัน ดึงอยู่ดึงอยู่ ไปละ มันไปแล้ว ปลาขอน้อยครับ เนี่ย เป็นปลาค่อน้อย เอา เดี๋ยวได้เก็บเลยเด้อครับเด้อ โอ้ เดี๋ยวกดเอาเลยครับ หลังนี้ปีนท้องอยู่นะครับ โอ้ เอา เดี๋ยวจะปลดเอาเลยเด้อครับเด้อเนี่ย เดี๋ยวจะปลดเอาเลย เอา เป็นปลาค่อน้อยครับเนี่ย ปลาค่อน้อย พอยั่งแล้ว พอยั่งแล้ว เดี๋ยว โอ้ เอาเดี๋ยวปลดเลยครับ ปลดเอาเลย เนาะ เวลาเกือบ 6 โมงเช้าครับ มากู้เบ็ดครับ มาเก็บเบ็ด นี่หลังแรก อุ้ย ว่ามันบ่ถืก <laughs> โอ้ ถืกปลาอยู่ครับนี่ ปลาดุกสองตัวนี้มัน โอ้ เป็นปลาดุกสำคัญนี่ นี่ นี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ อยู่นิ่งๆ ว่ามันบ่ถืก หลังแรกแหกหมานเอา หลังแรกแหกหมานเป็นปลาดุกครับนี่ เอา มันหมานครับ เดี๋ยวเก็บเลยครับเด้อ ปลาดุก ปลาดุก พอได้ป่น <laughs> ครับ ปลาดุกพอได้ป่น <laughs> เนาะ เก็บครับเก็บ เอาเรียบร้อย เรียบร้อย หลังแรกแหกหมานเอา โอ้ มาแล้วครับ <laughs> ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย โอ้ ดิ้นแฮงแต่ โอ้ ตัวน้อยๆ เอา เก็บเล็กผสมน้อย พอได้ป่นครับ พอได้ป่น เนี่ย เอา เก็บเลยครับ เก็บเลย พอได้ป่น พอได้ป่น เนี่ย โอ้เอา เก็บครับเก็บ หลังนี้ดึงอยู่ครับว่างั้น ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ โอ้นั่นนั่น เป็นปลาคอน้อยครับ <laughs> เอาพอได้ปนอยู่หรอก นี่ครับ พอได้ปนพอได้ปนเอาเนี่ย เอา เก็บเลยเด้อครับเด้อ หลังนี้มีอาการครับ ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ เป็นปลา คอครับเนี่ยปลาคอ <laughs> ของยาดีครับเอา โอ้ตัวซ้ำกันก็ว่างหันแหละครับเนี่ย เนี่ย เอาเก็บเลยนะครับเด้อ มาเมืองหลังนี้ครับ เนี่ย เบ็ด โค้งจุ่มลงไปในน้ำเอา โอ้มันถือปลาไหลเทียนี่ โอ้ โอ้ถือปลาไหล ปลาไหล ถือปลาไหลแล้วครับนั่น แต่ว่าเบ็ด โอ้ เบ็ดขาด ถือปลาไหลจนเบ็ดขาดครับเนี่ย โอ้ เบ็ดขาดแต่ว่าโตอยู่ครับเนี่ยโตอยู่ โอ้ นี่ครับ เนี่ย เอาเก็บเลยครับเก็บเลย หลังนี้ครับหลังนี้ดึงเลยว่างั้น <laughs> อ่านบ่ถือเลยแต่มันถือปลาเข็งอยู่ครับเนี่ย ปลาเข็งปลาเข็ง เนี่ย โอ้ เนี่ย ปลาเข็งครับปลาเข็งไง ปลาเข็งไงพอได้ปนเอา เก็บครับเก็บ หลุดพอดี หลุดพอดีครับจับได้เอา เก็บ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 โอ้เกือบมันบ่ได้ หลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย ดึงอยู่ดึงอยู่ เป็นปลาคอครับเนี่ย โอ้ย ทุลักทุเลแต่ นี่ เอาเป็นปลาคอน้อยเอา นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเลยนะครับเด้อ โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนเอาปลาคอน้อยเอาเก็บครับเก็บ เนี่ย เก็บครับเก็บ มาเมืองหลังนี่ครับ นั่นนั่นนั่น ใช้เบ็ดกบเลยครับเนี่ย ตัวนี้ใช้เบ็ดกบ โอ้ได้กบอีหลีครับ เดี๋ยวจะจับเอาตัวกบเลยครับ โอ้ กบใหญ่ครับกบใหญ่ นี่ โอ้ ได้กบครับได้กบปะฮัดตัว ตัวนี้ครับตัวใหญ่ เนี่ย กบอ่ะ เอา โอ้ ปวดยากใจเอา เดี๋ยวเสียวใส่ งามเลยเด้อครับเด้อ เอา เอาจะปลดที่หลังก็ได้หรอก ครับหลังนี้ครับนี่เห็นหัวอยู่ครับนี่ โอ้ย แบบนี้ต้องจับตัวปลาเลยครับนี่ เนี่ยโอ้ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับ เอา เดี๋ยวขึ้นมาครับบัน โอ้ย เกือบมันหลุดครับ เหลือมิน จับเอาท่านครับเนี่ยโอ้ย เอาเนี่ย นี่เหลือสำเนียงครับนี่ เหลือมินเอา โอ้ เอาเก็บเลยนะครับเด้อ เนี่ยเอา โอ้ตัวงามครับตัวงาม ตัวงามตัวงามเอาเก็บเลยนะครับ เก็บเลยเก็บเลย หลังนี้ดินอยู่ครับ เนี่ยเป็นกองของอยู่นี่ เห็นละ โอ้นี่ โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอนี่ เดี๋ยว โอ้ เป็นปลาคอครับเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ ฮะ โอ้ กินเลือกซ้ำตัวนี้ เอา ปลาคอหน่อยโอ้ย กินเลือกพร้อม โอ้บ่เลิกปานไหน ปวดได้เยอะหรอกนี่ ครับ นี่แหละครับผลงานทั้งรอบเช้า ทั้งรอบกลางคืนครับ มีปลาค่อตัวงาม สองสามตัวนะครับ ปลาเข็งก็มี เอา มาเบิ่งครับว่าได้จักโลครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ ได้ 3 โลพอดีครับ หักออก 4 ขีดแล้วครับ หักกะละมังออก 4 ขีด ก็เหลืออยู่ 2 โล 6 นะครับ เอา พอได้อยู่ได้กินครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิลาจากกันโดยการสั่งปลาให้เบิ่งนี่แหละครับ เอา ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ